ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็น2 ซิป L นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะ ด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นลาย C สีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลาย C สีครีมนะคะ ด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะตัดด้วยหูสีน้ำตาลคือสวยมากใบนี้ นี่นะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็น2ช่องนะ ช่องแรกด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นช่อง เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องฝั่งนี้ให้อีก2ช่องนะ ตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าต้องถามว่าใส่ 13 Pro Max ได้ไหม ใส่ 13 Pro Max ได้นะคะ นี่นุ่นใส่ให้ดู ใส่ที่ช่องด้านหน้าเลย ช่องด้านหน้าเขาเล็กก็สามารถใส่แล้วก็รูดซิปได้นี่นะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งช่องด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นช่อง โล่งๆนะคะ แบบนี้ก่อน แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้นะคะ ฝั่งนี้1ช่อง3 2ช่อง3ช่อง มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้3ฝั่งนี้3นะคะ แล้วก็มีช่องใหญ่ตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันได้นะ แล้วก็มีช่องตรงกลางตรงนี้โล่งๆนะคะ ก็สามารถใส่มือถือได้ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้นะ2 ซิป L ขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความยาวเขานะคะประมาณ8นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคร่าวๆนะคะ8นิ้ว แล้วก็ความสูงของเขา ประมาณ4นิ้วครึ่งกว่าๆเกือบๆ5นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าตรงนี้ของเขาประมาณ1นิ้วนะคะคร่าวๆนะคะ โดยประมาณ1นิ้ว ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมได้นะคะ สวยนะของจริงนี่นะคะ